โรงแรมที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดตรัง คือโรงแรมเย่นตุ้ง แต่ปัจจุบันได้กลายเป็นที่ขายเสื้อผ้า และที่สร้างรายได้แก่ผู้คนบริเวณนั้น
ครับสวัสดีครับผมทันตแพทย์พงษ์ชัยภูมิชพงศ์ครับเป็นบุตรคนที่8ของคุณพ่อเฮงยงภูแซ่ผู้ ซึ่งเป็นชาวจีนไหหลำนะฮะแล้วก็ได้อพยพมาอยู่ที่จังหวัดตรัง ก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวตอนแรกก็เปิดเป็นร้านขายกาแฟ และต่อมาก็พัฒนาเป็นโรงแรม ในอดีตเนี่ยการเดินทางสื่อสารติดต่อระหว่างจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ย ยากมากต้องใช้การเดินทางซึ่งใช้เวลาหลายวันต้องพักค้างคืน เพราะฉะนั้นนี่นะฮะก็ต้องมีที่พัก ซึ่งที่ปลอดภัยแล้วก็มีอาหารมีอะไรบริการซึ่งเป็นความถนัดของชาวจีนไหหลำอยู่แล้ว คุณพ่อก็ได้สร้างโรงแรมขึ้นมาหลายโรงแรมนะฮะ ที่จังหวัดตรังก็เช่นโรงแรมเยี่ยนตุ้งแห่งนี้โรงแรมซินจงเอียง นะครับโรงแรม แล้วก็ได้หุ้นกับพรรคพวกทำอีกหลายโรงแรมนะครับ โรงแรมเยี่ยนตุ้งนี่ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดั้งเดิม เป็นอยู่ที่ศูนย์กลางของการค้าก็คือตลาดสดเทศบาลนคร ตลาดสดเทศบาลตรังในอดีตนะครับซึ่งเป็นแหล่งชุมชน ซึ่งคนทำมาหากินก็จะมาเจอกันที่นี่มาพักที่นี่นะครับ ได้ก่อตั้งเมื่อประมาณปี 2450 หรือ 70 ประมาณนั้นนะฮะ ครับ
ค่ะแล้วทำไมโรงแรมถึงได้ปิดลงค่ะ
เนื่องจากภาวะ ของ การสัญจรมันสะดวกขึ้น โรงแรมในยุคปัจจุบันนี้ก็มีความพัฒนาขึ้นกลายเป็นรูปแบบของความสะดวกค่าใช้จ่ายก็ต้องสูงขึ้นการลงทุนสูงขึ้นโรงแรมในอดีตซึ่งเป็นโรงแรมเล็กๆมีประมาณ 20-30 ห้อง ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของคนยุคใหม่ได้ แล้วก็ประกอบกับในอดีตเนี่ยคนรุ่นพ่อแม่เราเนี่ย ต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าใช้แรงงานใช้ฝีมือในการทำอาชีพเมื่อมีฐานะขึ้นก็ส่งให้ลูกเรียนสูงๆก็เหมือนกับคนตรังทั้งหมดนะฮะคนตรังทั้งหมดเนี่ย จะส่งลูกเรียนไปเรียนที่กรุงเทพหมดเลย ที่บ้านผมเนี่ย ทั้งหมด9คนก็จบปริญญาตรีปริญญาโทหมดเป็นแพทย์เป็นวิศวะเป็นสถาปนิกเป็นอาจารย์ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะมารองรับธุรกิจตรงนี้ก็ไม่มีประกอบกับ ภาวะของโรงแรมซึ่งถดถอยไปก็เลยต้องปรับรูปแบบทำเป็นธุรกิจอื่นซึ่งสามารถทำรายได้ได้ใกล้เคียงกันหรือมากกว่าครับ
เมื่อก่อน เคยมีใครมาพักบ้างแล้วก็มีความโด่งดังอย่างไรค่ะ
อ๋อในอดีตนี่ พวกพ่อค้าแม่ค้าซึ่ง ในอดีตจังหวัดตรังเนี่ยนะฮะเป็นศูนย์กลางของ การค้าขาย อย่างพวกเราอาจจะไม่รู้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยภาคใต้เนี่ยดังเป็นจังหวัดที่ดังมาก สมมติว่า มีหนังฉายที่ตรังหนังฉายที่ต่างจังหวัดนี่นะฮะ อย่างเช่นว่า หนังเรื่องดังๆชื่อสมมติว่าเรื่องเบนเฮอร์อะไรอย่างนี้นะฮะหรือผู้ชนะสิบทิศอะไรเงี้ย เขาจะฉายพร้อมกันกับกรุงเทพเลยก็จะมีคนจากนครศรีธรรมราช สงขลา เหมารถกันมาเป็นคันรถเลยครับมาดูรอบเที่ยงคืนของที่ตรัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นที่พักพิงของ คนในอดีตที่โด่งดังมากครับ
ค่ะเมื่อโรงแรมปิดลงแล้วสถานที่แห่งนั้นได้กลายเป็นอะไรคะ
ครับตอนนี้เราก็ปรับปรุงให้กลายเป็นสถานที่เขาเรียกว่าพลาซ่านะครับเนื่องจากว่ามันเป็นจุดที่อยู่ตรงตลาดสดเทศบาลแล้วก็แบ่งเป็นล็อก ให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่าเพื่อขายของขายเสื้อผ้า นะครับ
ก็อยากให้พี่แนะนำนะคะว่าอยากจะฝากอะไรไว้กับคนรุ่นหลังให้รู้ให้ นึกถึงโรงเรียนเยี่ยนตุงของพี่ไว้อะค่ะ อยากจะฝากอะไรไว้บ้าง
ครับก็ถือว่าทุกอย่างก็ตามกฎของอนิจจังนะฮะ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป โรงแรมแห่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีในช่วงของการเกิดขึ้น แล้วก็ความรุ่งโรจน์แล้วก็ปรับปรุง นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับปรุงแล้วเนี่ยเราจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้หรือเปล่าสามารถรักษาคุณค่าที่บรรพชนของเราได้ทำไว้หรือไม่ครับ
แพนเลยครับน้องแพนเลย
ครับอันนี้ก็คือเป็นรูปของครอบครัวซึ่งคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจมากเพราะว่าจากคนขายกาแฟเจ้าของโรงแรมนะฮะสามารถ
ซูมได้ไหมซูมได้ไหม
ส่งให้ลูก
ซูมซูม
ได้จบการศึกษาขั้นสูงสุดก็คือระดับปริญญาตรีปริญญาโท มีทั้งแพทย์จุฬาวิศวะจุฬาสถาปัตย์จุฬานะครับแล้วก็อีกหลายๆคณะซึ่งแต่ที่สำคัญก็คือว่าความเป็นคนดี มีคุณค่าของสังคม ซึ่งจะยืนทำความมีชื่อเสียงให้กับตระกูลต่อไป
ทายาทคนที่ 8 ได้ประสบความสำเร็จจากรายได้ของโรงแรมเยี่ยนตุ้ง ทำให้ได้มีการศึกษาที่ดี เรียนจบได้เป็นทันตแพทย์ มีคลินิกเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจแก่ตนเองและครอบครัว แต่ในที่สุดทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ถึงแม้โรงแรมเยี่ยนตุ้งได้ปิดกิจการไปนานแล้ว แต่โรงแรมเยี่ยนตุ้งยังอยู่ในความทรงจำของนายทันตแพทย์พงษ์ชัย ภูพิชพงศ์และชาวจังหวัดตรังตลอดไป